สี่
ขอเสียงกรี๊ดให้กับ james
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่าง prorbang เหลือเกิน อ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครั้ง หนึ่ง ที่เคยสัมผัส ใน หัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือนกอดที่อบอุ่นจางหายไป สักวันเธอล้มลงจะมีใครสนใจ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่าง prorbang เหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่าง prorbang เหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่าง prorbang เหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่าง prorbang เหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ
ที่รักกันเลยค่ะ
ข้าชามาทำอะไร
คิดเหมือนกันเลยให้มันมาอารมณ์เสียใส่กระดานทำไมเนี่ย
มันมาวาดรูปใบ้คำหรือให้ james ถ่ายแล้วว่ามันวาดอะไรหรือไง
อ๋อเปล่าครับเป็นแบบว่าเหมือนกับมันเป็นรูปอะครับที่ยังเขียนไม่เสร็จเป็นรูปของคนรักเราอะครับแล้วคือแบบเหมือนพี่คชาเป็นตัวเราในอดีต <laughs> เป็นตัวเราในอดีตครับแล้วเหมือนกับตอน
แล้วตอนนั้นคนดูจะเข้าใจไหมว่า คชาเป็น james ในอดีต
คนดูจะเข้าใจตอนนี้แหละ
ไม่
ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าตอนแรกเรามาแบบเราก็วาดดีๆใช่ครับเพราะว่าอารมณ์เพลงเริ่มแบบดังขึ้นเขาแบบ
ไม่ใช่ประเด็นคือทุกอย่างมันต้องสื่อสารได้โดยไม่ต้องมายืนอธิบายแบบนี้
มันเริ่มฉีก ครับ
แล้วก็ครูไม่เห็น james ที่จะมีอะไรกับ
กระดาน
กระดานใบนี้ไอ้พื้นแผ่นนี้
มันคือจริงๆแล้วคชาต้องเป็นเหมือนคนว่าเป็น artist คนหนึ่งที่อกหักและ james ก็คือตัวเล่าเรื่องของไอตัว artist คนนี้ไม่ใช่ james ในอดีต
อ้าวเจ้าตัว
ครับ
นะ
ยังสื่อไม่รู้เรื่อง
ผมคิดผิด
นะเดี๋ยวตีความ
เลย
อย่าเถียงกัน
ให้ใหม่
โอเคเดี๋ยว
จะยังไงเอายังไงจะเอายังไง
เอา ต่างตัว ว่าไงว่าต่างกัน
ก่อนอื่นก็ต้องชม james ก่อนเลยนะว่าสัปดาห์นี้ ไอความตั้งใจความมุ่งมั่นความพยายามเนี่ยมันทำให้ดีขึ้น
เย่
นะครับ มันทำให้ดีขึ้นมากมากกว่าเดิมที่ครูคาดหวังไว้ว่าถ้า james ต้องเจอเพลงอะไรที่มันแบบโตหน่อยแล้วมันอาจจะ สื่อไม่ได้ อันเนี้ยก็ยังสื่อไม่ได้ แต่เห็นความนิ่งเห็นความตั้งใจว่าต้องการจะโชว์อะไรอันเนี้ยครูดีใจ นะครับมันยังเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามภาษาความเข้าใจของเด็กอย่าง james นั่นแหละที่มัน ยังข้ามไปไม่พ้น นะอย่างเช่นการมองโอเคมองถูกต้องแต่มองแล้วรู้สึกอย่างไร
มองอะไร
คนดูก็ไม่รู้ แล้วบางอย่างพอแล้วครูก็ยังไม่ชอบการพับตัวห่อตัวของ james อีกอยู่ดีแล้วมันมีนิดนึงรอยต่อระหว่างที่ james จะเริ่มเต้นครูก็งงว่าแบบมันเศร้าแล้วอยู่ๆมันก็เอาสละเด
คนละ
ปะเพลงปะมาอีกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ตกใจ
มันไม่ค่อยแบบมันขาดรอยต่อขาดความไปด้วยกันเท่านั้นเองแต่ก็รู้ว่าเราอะตั้งใจที่จะสื่อที่จะบอก คือตรงเนี้ยดี มันมาแล้ว แต่มันยังมาไม่ครบรายละเอียดมันยังมาไม่เข้าเป้าทุกลูกเท่านั้นเองแต่ มาดีแล้วก็ขอให้ตั้งใจพยายามต่อไป การลดการเล่นลงการลดการคุยอะไรไร้สาระลงช่วยได้
จริง เห็นได้ชัดมาก
ครับ
มีพัฒนาการอย่างชัดเจน
ขอให้แค่แบบมองแล้วรู้สึกยังไงตรงนี้คนดูต้องรู้ไม่ใช่ว่าแบบมองมีหน้าที่ว่ามองดูว่าเขาทำอะไรแล้วก็ร้องเพลงต่อไปอย่างเงี้ยไม่เอา แล้วก็ไอ้ที่บอกอะเสียงโวโวอะไรเงี้ยมันโวเหมือนเป็นเนื้อเพลงแล้วมันต้องร้องว่าโวอะไรเงี้ยให้มันใช้อารมณ์นำมาแล้วมันไม่ต้องชัดแบบ โวอะไรอย่างเงี้ยวูอะไรเงี้ยก็ได้
ว้าวว้าว อูบูบับบับใช่ไหม
ดูดูบับ
มันไม่ได้เป็นเนื้อหาสาระสำคัญไม่ต้องไปเน้นมันมาก ให้มันไปตามอารมณ์โว้แค่นี้ก็พอหรือฮือฮือตามที่เรารู้สึกจริงๆแค่นั้นขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยจังหวะเพลงเนี้ยยากกว่าเพลงเมื่อกี้ที่ร้องหมู่สามคนอีกอะ
ยังร้องได้
ยังร้องได้ดีไม่สะดุดอะไรแล้วตรงด้วยไอ้นั้นน่ะอยู่ดีๆก็ผิดจังหวะ
แล้วตรงด้วย อันนั้นมันงงอะไร เออ
ด้วยอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ยน่าจะผิดนะแต่ไม่ผิดเลยอะ
เออ
ไม่ผิดเลยนะ
อันนี้ยากกว่ามากนะเนี่ย
เออ แปลกดี
เตอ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 เนี่ยมันไม่ใช่ร้องง่ายๆนะเนี่ย
นะแต่เห็นได้ชัดค่ะว่าจะมีพัฒนาการที่ดี
ขอบคุณครับ
เยอะเลยถึงจะยังเจมดูลนๆน่ะลูก
ครับ
ดูเหมือนว่าจะต้องรีบคิดว่าเดี๋ยวจะต้องทำอะไรข้างหน้า หรือเปล่า เออไม่ถามโอเค เป็นกังวล
มันคิดมากกว่ามันรู้สึก แค่นั้นแหละมันคิดมากกว่ารู้สึกแยกออกไหมความคิดกับ
ใช่อย่าคิดเยอะ
เข้าใจครับ
ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
เออให้รู้สึกมากกว่าต้องไปนั่งคิดแค่นั้นน่ะเพราะว่าตอนเนี้ย ไม่ไอเรื่องเพี้ยนเรื่องอะไรก็ไม่ <laughs> โอเค จุ๊บจุ๊บ นะคะแล้วก็เรื่องอื่นโอเคแล้วค่อยๆมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเป็นเด็กๆงง
ครับ
อันนี้เวลาครูใครทำอะไรผิดครูจะเตือนกันเอง
เป็นสัญญาณเตือน
เป็นสัญญาณเตือนระหว่างครูกันเอง
ครับ
โอเคก็โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นเหลือแค่ไปแยกแยะให้ออกว่า อะไรที่จะต้องสื่อสารให้มันถูกที่ถูกทางให้มันถูกจังหวะเท่านั้นแหละ
ครับครับ
ค่ะ ไอ้ตรงหนึ่งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเพี้ยนได้ยาวนานมาก เพี้ยนได้ยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ <coughs> ถ้าหนูร้องกระชับกว่านี้พี่นันว่ามันจะ work มากอะ
ครับ
โวอย่างที่คุณรักบอกเลยอะค่ะ ไอ้โวโวหรืออะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวเราอาจจะมาเปลี่ยนอารมณ์
อือฮะ
ให้มันรู้สึกแบบมันไม่ต้องร้องมาเป็นคำว่าโวก็ได้อะ
อืมอืม
เป็นอะไรก็ได้ที่รู้สึก
เขียนไปแล้วใช่ป่ะ
อะไรนะครับ
บนกระดาษแผ่นใหญ่ก็เขียนเองกับมือไม่ใช่เหรอเขียน
เขียนครับ
อืม
ว่าคำว่าอะไรลูก
เขียนว่า
โฮใช่ไหม
host ครับ
แล้วทำไมไปร้องไป
โพสด้วยมี
แล้ว
เขารู้สึก
แล้วพอร้องมันโอ้โวมาเป็นคำเลย
มันมีหลายอย่างฟึบเข้ามาหมดเลยแบบ
น่ะคิดเห็นไหม
ทุกอย่างใช่
ไม่ต้องเมื่อวานนี้กลับไปอ่ะ
เฉลยละท้ายที่สุดคิด
กลับไปนั่งดูตอนที่ซ้อมตอนคืนมันก็กลับเข้าร่างเดิมเหมือนเดิม
ร้องแล้วมันคิดเยอะตลอดเวลา
แต่ผมดูนะแต่ผมเอา
ไอ้นี่มีคำตอบทุกคำตอบ
พอ
ไม่
ไม่ต้องตอบ
ไม่ได้ถาม
ผม มากางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็นั่งดูครับ
ทำบอกแล้วก็แก้ไขด้วย
ครับผม
อ่ะ
ค่ะก็ไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ไม่ก็ดีแล้วที่หาลูกเล่นอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเติมมาให้เต็มอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียด
ช่วย ช่วยตรงนี้ด้วยนะตอนก่อนเข้าพีกอ่ะไม่เอาท่านั้น
ค่ะเดี๋ยว สายให้เดี๋ยวสายชิวชิวชิวหลบชิว
อย่ากังวล
หายใจโอ้ย ไปก่อนเออแค่นี้แหละ
คือถ้ามีความรู้สึกแล้วมันเชื่อในการสื่อสารอะร่างกายมันจะมาเอง ตรงเนี้ยหล่อมากตรงเก้าอี้อะ
หล่อ
มองอะไรดูดีเชียดูดีแต่ว่าพอเราไปลุกแล้วเราห่วงว่ามันต้องทำท่าอะไรไงมันก็เลยหลุด
เดี๋ยว
อ่ะถูก
ขอบคุณครับ
น้องแอน